สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงโชคลาภกันนะคะนะว่าใครจะมีดวงที่แบบว่าปังเปรี้ยงเนาะในวันในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะเผื่อจะถูกลอตเตอรี่กันเนาะนะคะ ก็มาดูกันเลยเนาะ ทำนายให้กับคนวันอาทิตย์เป็นวันแรกนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ ขอสามใบนะ เพื่อตรวจสอบดวงชะตานะคะ ในวันที่หนึ่งนะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะ ว่าคุณมีดวงโชคลาภไหมนะคะ โชคลาภนี่อาจจะได้จากการเสี่ยงโชคนะคะ หรือว่าเป็นโชคลาภที่คุณจะได้มานะคะ ซึ่งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ อาจจะไม่ได้เป็นลอตเตอรี่อย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆด้วยนะ โชคลาภโชคดีนะคะ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะ วันแรกนะคะวันอาทิตย์ขอสามใบค่ะ ออกมาเป็น The Fool นะคะ ห้าถ้วยนะคะ อ่า แล้วก็ The Emperor นะคะ อ่า ถ้าดูอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะนะคะ ไม่น่าจะมีโชคนะคะ <laughs> ในวันที่ไม่น่ามีจะมีโชคในการเสี่ยงโชคนะ ในวันในวันที่หนึ่งกรกฎานี้นะคะ แต่ว่าท่านใดจะซื้อก็ได้นะ เพราะไพ่มันก็ออกแบบกลางๆนะคะ นะ ไม่ดีไม่เสียนะคะ ก็คือว่ายังมี Emperor อยู่เนาะนะคะ แต่ว่าคิดว่าเรื่องโชคของท่านน่าจะมาจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือว่าการต่างประเทศมากกว่านะคะ อาจจะมีโชคเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะ นะ น่าจะมีโชคทางนั้นมากกว่า แต่ถ้าท่านใดที่อยากจะซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อได้นะ ไม่ห้ามกันนะนะคะ แต่ว่าอ่าบอกตรงๆว่าถ้าถ้า มันออกอย่างเงี้ยนะคะ มันยังไม่ได้แปลหรือหมายความว่าจะถูกลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีโชคจากทางการเดินทางนะคะ การเดินทางไกลนะคะ อาจจะมีเรื่องของการต่างประเทศนะคะ หรือว่าการสื่อสารกับต่างประเทศ หรือว่าถ้าเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยจะโชคดีอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์ขอสามใบนะคะ วันจันทร์ออกมาเป็นเจ็ดดาบนะคะ เก้าถ้วยนะคะ และ Strength นะคะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์นะนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ ยังมีเรื่องของอ่าภาระหน้าที่นะคะ มีดาบออกอย่างนี้เป็นอุปสรรคนะคะ หรือว่ามีต้องแบกรับภาระหรือว่าส่งสินค้านะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าออกมาเป็นเก้าถ้วยอีกใบหนึ่งเนี่ยนะคะ มันก็คือว่าคุณจะได้ลาภปากอะ ลาภลอยหรือว่าลาภเกี่ยวกับ เรียกว่าอะไรอะลาภปากอะค่ะ มีคนมาเลี้ยงข้าวหรือว่าได้กินของอร่อยถูกใจอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขนะคะ มันก็เป็นโชคลาภเหมือนกันนะคะ ทีนี้ใบสุดท้ายเนี่ยเป็น strength นะ strength เนี่ยเขาเขาก็บอกเลยว่าอ่าเรียกว่าคุณเนี่ย อ่าเหมือนได้รับชัยชนะจากความอดทนหรือว่าความอ่าเข้มแข็งของคุณนะคะ แต่ว่า strength เนี่ยถ้าคุณจะจะได้มันมาทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องออกแรงต้องเหนื่อยหยดต้องเหนื่อยนะคะ ทีนี้ว่าจะซื้อไหมล่ะเนาะเปอร์เซ็นต์ในการถูกเนี่ยมันก็ได้แค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าใครจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยก็ไม่ว่ากัน ถ้าใครมีโชคในใจ เออมีดวง เออเขาเรียกว่าอะไร มีเลขในใจแล้วอะเนาะ เดี๋ยวจะว่าเราไปขัดโชคเนาะ ขัดดวงอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าใครมีเลขก็ลองซื้อดูนะคะ แต่ว่าอ่าไพ่ถ้วยออกมาเนี่ยมันก็อ่าเปรียบได้ถึงโชคเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน่าจะไม่เยอะอ่ะเนาะนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอาจจะเป็นคนอื่นเนี่ยเขาถูกแล้วก็มาเลี้ยงข้าวคุณอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่นะคะโอเคค่ะ ไปต่อที่คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารขอสามใบนะ ออกมาเป็น เก้าไม้เท้านะคะ คิงถ้วยนะคะ แล้วก็สเต็งอีกอ่ะ <laughs> สำหรับคนวันอังคารนะเขาก็บอกว่านะคุณน่าจะมีโชคทั้งเรื่องของผู้ใหญ่ support มากกว่าค่ะ ดูอย่างนี้นะคะนะ เรื่องงานเรื่องการก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะ แต่ว่าถ้าเรื่องทางการเสี่ยงโชคเนี่ยไม่น่าใช่นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของที่แบบว่าผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูให้การ support ช่วยเหลือมากกว่านะคะ หรือมีความรักดีๆนะคะ มีคนที่แบบว่าคอยให้ความรักเมตตาคุณ หรือว่าคอยอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมีผู้ชายอุปถัมภ์อย่างเงี้ยได้นะคะ ถ้าเป็นโชคอย่างนี้มากกว่านะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือมีผู้หญิงอุปถัมภ์อย่างเงี้ยได้ประมาณนี้เนาะนะคะนะ อ่าต่อไปไปต่อดูให้คนวันพุธนะคะ คนวันพุธขอสามใบ ออกมาใบแรกเป็นเด็กถือดาบนะคะ ใบที่สองเป็น High Priestess นะคะ ใบที่สามเป็น ควีนดาบอีกนะ เขาบอกว่าเรื่องโชคเนี่ยนะคะ มันออกมาเป็น High Priestess สามารถคุณสามารถซื้อได้นะคะ เพราะว่ามันมันเรียกว่ามันมีความ dark เนาะนะคะ ถ้าซื้อเกี่ยวกับหวยอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะได้อยู่นะคะ แต่ว่าสองข้างขนาบเนี่ยมันจะเป็น Page of Swords กับ Queen of Swords นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันถ้าถามว่าเรื่องการเสี่ยงโชคหรือโชคลาภเนี่ย มัน say no เลยอ่ะมันไม่มีแน่นอนนะคะ อันนี้ก็บอกกันตรงๆเนาะแต่ถ้าใครอยากจะซื้อก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการถูกเนี่ยมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะให้นะคะ ประมาณนี้นะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าคนจะถูกยังไงมันก็ถูกเนาะนะคะ ก็ลองดูกันเนาะ ต่อไปไปต่อที่คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสขอสามใบค่ะ ใบแรกเป็น ราชินีถือถ้วยนะคะ ใบที่สองก็เป็นหกถ้วยอีกนะคะ และใบที่สามเป็นหกไม้เท้านะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะเขาบอกว่าคุณน่าจะมีถ้ามีมีโชคดีเนี่ยจะได้เรื่องโชคดีจากการอุปถัมภ์นะคะของผู้ใหญ่นะคะหรือว่ามีเรื่องของความรักมากกว่านะคะน่าจะเป็นโชคดีในเรื่องความรักแล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์มากกว่านะคะเรื่องหน้าที่การงานก็โดดเด่นนะคะในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะแต่ถ้าอยากจะซื้อเนี่ยก็คือไพ่ก็จะออกมาสวยกว่าวันที่ผ่านมาเนาะนะคะวันอื่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้ไพ่ดีเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็ถ้าอยากจะซื้อก็มองว่าสักสี่สิบนะคะ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อยู่เนาะนะคะแต่จริงๆอะไม่ไม่ได้อยากสนับสนุนให้ซื้อนะเพราะไพ่มันไม่ได้ออกเป็นเหรียญเลยนะคะนะแต่ถ้าอยากจะซื้อก็ซื้อแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้โชคเกี่ยวกับลอตเตอรี่อย่างเงี้ยนะคุณน่าจะได้โชคเกี่ยวกับเป็นวันดีๆของคุณนะคะอีกหนึ่งวันในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะนะโอเคค่ะไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามใบนะอ๋อออกมาเป็นเก้าดาบซะแล้ว อัศวินดาบมาอีกนะคะ อ่าสุดท้ายมีหนึ่งไม้เท้านะคะ อ่าสำหรับคนวันศุกร์นะเขาก็บอกว่า อ่าเรื่องของ โชคนะคะโชคลาภเนี่ยนะมันอาจจะมาในรูปแบบของงานนะคะหรือว่าโอกาสนะคะใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าความมั่นคงนะคะทางด้านการงานนะคะทางด้านอ่าชีวิตนะคะในชีวิตเนี่ยอาจจะมีความมั่นคงอะไรเข้ามาในชีวิตในวันที่หนึ่งนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องดีๆอะค่ะแต่ถ้าถามว่าควรเสี่ยงโชคไหมเขาก็ไม่ได้บอกว่าคุณควรจะเสี่ยงนะเพราะมีมีไพ่ดาบออกมาอย่างนี้มันเซโนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเสี่ยงก็ได้เพราะมันคุณมีไพ่ Ace of Wands อยู่นะคะแต่ว่าดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของ โชคดีอย่างอื่นนะคะที่ไม่ใช่ลอตเตอรี่แน่นอนเลยนะคะแต่ถ้าอยากจะเสี่ยงก็แล้วแต่ไม่ว่ากันไม่ห้ามกันเนาะนะคะไปต่อที่คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ออกมาเป็น Nine of Swords เอ้ย Nine of Wands นะคะ ออกมาเป็นหกดาบนะคะ และออกมาเป็นสองถ้วยนะคะคนวันเสาร์นะคะเขาบอกว่ามีความโชคดีในเรื่องของข่าวจากทางไกลนะคะแล้วก็เรื่องกิจการการงานมากกว่านะคะแล้วก็เรื่องของอ่ามิตรภาพคู่รักนะคะหรือว่าหมอดียาดีมากกว่านะคะถ้าสมมติว่าจะเจอโชคลาภเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะของมาในกัลยาณมิตรนะคะมาจากเรื่องของทางไกลมาจากเรื่องของหน้าที่การงานซะมากกว่านะคะหรือว่าชีวิตนี่กำลังจะดำเนินไปหรือว่าคลี่คลายไปในสู่ทิศทางที่ดีขึ้นอย่างนี้มากกว่านะคะมากกว่าตัวเลขแหละมากกว่าลอตเตอรี่แหละนะแต่ถ้าใครอยากจะซื้อก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ออกมาดีทั้งสามใบเลยนะคะอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะเผื่อว่าอาจจะเป็นแบบว่า อ่าเป็นเป็นเป็นโชคของคุณนะคะอาจจะแบบว่า ถ้าเราไปห้ามเดี๋ยวมันจะกลายเป็นขัดโชคคุณเนาะเผื่อคุณซื้อแล้วถูกนะเพราะว่าดวงก็ดีค่ะพื้นดวงออกมาถามว่ามีโชคไหมมันก็มีนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าเป็นโชคจากลอตเตอรี่เลยนะคะแบบนี้นะมันอาจจะเป็นโชคอย่างอื่นที่คุณอาจจะได้ข่าวดีจากทางไกลหรือว่าได้งานใหม่นะคะนะตัว Nine of Swords อ่ะ Nine of Wands เนี่ยนะคะอาจจะเป็นงานใหม่ก็ได้ข่าวดีจากทางไกลก็ได้มีคนเดินทางมาหาก็ได้นะคะนะแล้วก็ตัวสองถ้วยน่าจะเป็นอ่าเจอพบรักพบความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะคะตามนี้เลยนะนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะถ้ายังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ดูกันเนาะนะคะจะได้เจอกัน